กินทีเดียว
ลูกเลื่อนหลุดไม่เอานะ
ซื้อ
เออไม่แรง
ถ้าราคา3,000นะพี่โฟเล่นไปเลย
นะ VIP Pro มัน4,000ไม่ใช่เหรอ
80 กรัมน่าจะ
ดาวหนึ่งพี่
ยากอะ
ก็ตีเท
80 กรัมหายากอะ
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กหลังที่สองครับ
เข้าโรงงานอะ
บ้านเล็กหลังที่สอง
ดีกว่า
กำลัง
ออกซ้ายแล้ว
ทุบกระจกแล้ว
ตัวหนึ่งไปไหนวะ
มันวิ่งไปแคมป์แล้วพี่วิ่งไปเต็นท์แล้ว อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์อยู่เต็นท์
หลังคาหลังคา
ตอบอีกนะ
หน้าผมหน้าสีส้มหน้าสีส้ม ก่อแตกก่อแตก ฆ่าเลยฆ่าเลยก่อแตกละ
ก็
บ้านแฝดมาบ้านแฝดมาบ้านใหญ่
บ้านแฝดหลังคา แตก ดาว
เฮ้ยเอ้ย
บ้านหลังนี้พี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังบ้าน
โอ้ย
เลยหลังคาหมดเลย
แล้วใช่แล้วไง
สามตัวโดดลงแล้วพี่หลังคาดูหลังคาหน่อย
ขึ้นไปเจอครับ
เพื่อนอยู่บ้านหลังเล็กตรงเบลตี้อ่ะ พี่ตอมดันเดี๋ยวผม ดันมาดันมา
ราคา
ระวังบ้านบนพี่ มีคนโดดว่ะ
แปะนะครับ
บ้านผมเนี่ย
ได้ยินเสียงแล้วพี่อยู่ข้างล่าง
ยังมีนะ
โดดไหมโดดไหม ใครยิงสไนอ่ะ
ผมยิง
มันปีนบันไดมันปีนบันไดมันปีนบันได
อีกอะ
ผมมีระเบิดอ่ะ
นะ
เดี๋ยวครับ
โอ้ยบ้านหลังคาบ้านหลังคา
ดาว
ซื้อรถก่อน
หน่อย
มีใครมีรถอ่อน
สำหรับ50 ดาวจากโจด้วย
ผมทิ้งตังค์ไว้ให้ละ เก็บตังค์
ไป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 
มาฟ้าเลยหน่อย อยู่บนหัวผม
เคผมกำลังวิ่งไป
เล็กยิงมา
ตายตายตาย
ไป
ผมโดนบ้านใหญ่ยิงว่ะบ้านตรง shop อะพี่
ช็อปเราใช่ไหม
shop ข้างบน shop บน shop บน
บน
มันอยู่ตรงนั่นน่ะตรงตาม quest แล้ว เจ็บคอแตกคอแตก ยืนพอไว้ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ดาวหนึ่ง
อยู่ข้างบน
ไหน
ขึ้นเลยดันเลยดันได้ดันได้ มันอยู่ตรงนี้นอนอยู่นอนอยู่
ขึ้นเลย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 
ซ้ายมือผมเป็น
ขึ้นเลยขวามือตรงนี้ตรงนี้
ขึ้นเลย
นอนอยู่
ซ้ายมือทั้งซ้ายทั้งขวาแหละเอาให้หมดอะ ไปแล้วก็ยิงไปแล้วก็ยิง
ซ้ายขวาหน้าหลังขึ้นลง สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เอ็กสี่เหลี่ยมเอ็กสามเหลี่ยมยับยับ
หมดเลยไหม ไม่รู้อีกคนหนึ่งเซฟไปไหนแล้วอ่ะ
ทุกอย่าง
มาขำอะไรตอนนี้ใช่เป็น
โอ้ยจะตายแล้วครับจะตายแล้ว นะครับ ซ้ำก่อนก็ได้นะ
โอ้
เอา
เฮ้ย
ไปล่างเข้าล่างเข้า
เริ่ม
เอาให้หมด
เผาเลย
ไปให้หมด
หนด
ครับครับ เอาปืน
เฮ้ยข้างล่าง
อะไรด้วย
ตรงบันไดตรงบันได
เอ๊ะ
พี่ระวังกระเช้านะพี่ระวังกระเช้านะ ปวดคอเนี่ยเงยนะเฮ้ยพี่บ้านนี้ไม่เข็ดว่ะ เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดง โดดลงแล้วโดดลงแล้วข้างหลังข้างหลัง ชุบเลยชุบเลยชุบเลย กล่อง
ซื้ออยู่อีกสักอันนึงครับตังเหลือไหมอีกอันนึงอีกอันนึง
ผม อันนี้ก็กด 2 อัน
พี่ ข้างล่างมาข้างล่างมา
เอาไงเอาบ้านนี้ปะ ไม่อยู่บนหลังคาไม่น่าอยู่บนหอคอย
บ้านนี้มันอยู่บนอันนั้นอะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ
แป๊บนึงนะพี่ผม
แป๊บนึงแป๊บนึง
น็อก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 
เดี๋ยวผมเดินมาดักตรงฝั่งนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตามให้แล้วผมตามให้แล้ว โอ้พอนิ้วโป้ง เล่นคีย์บอร์ดเอียง
ยังจะลงอีกเหรอ
ทางผมไว้แล้วทางผมไว้แล้ว
ไป
เดี๋ยว
ใช่ครับ
สอนแนมเบิ่งก่อน
มีละมีละ
เดี๋ยวผม หอคอยยังอยู่หอคอยยังอยู่
โอเค
หอคอยอยู่บนสุดเลยระวังเขาเล่นกับเรานะ มีตัวโดดครับ
มันโดดลง
พี่ระวังโดนหอคอยกด
ไม่รู้ว่า
ข้างในเป็นไงบ้างครับ ข้างนอกผม
เละเทะมากเลย
จองพื้นที่ให้อยู่
Control คลองไว้ก่อน control ทิ้ง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมอยู่เต็นท์ให้ตอนนี้มันอยู่บนหอคอยอะไม่ลงมาเลย พี่
ไหนวะ
ตรงไหนพี่
ซ้ายซ้ายซ้าย
control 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 มีหนึ่งนาย
โอเคดักขวาให้ดักขวาให้เล่นไป ไม่ไหวบอกนะพี่ผมดูฝั่งขวาให้อยู่ใช่ ว้าว
อืม อืม
ดังเพี้ย
เหลือในตัวใช่ไหมพี่
ดูคุกต่อนะดูคุกต่อ
ตอนนี้
อยากเล่นไหมต้องไปชุบอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่รีบผม
ไป
ต้องเล่น
มีคนนึง
position
โอเค
เคผมดักให้อยู่
เราต้องยึดนะครับ3-3นะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะผมดักอยู่ ดาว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  บน
เออครับ
โอเคครับ
ดาดฟ้าตรงนี้นะบนดาดฟ้า
โอเคโอเค
เพื่อนเขาอยู่ใน
เบมเปิดจุดหน่อย
ไม่ต้องบวกก็ได้นะวงกลับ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 ถอยมาถอยมา
ดีนั่น
ดาวสอง ดาวพี่ดาว จัดเลยจัดเลยจัดเลยเหลือสองตัวสองตัวสองตัว
โอ้ยจะตายแล้วพี่จะตายแล้วจะตายแล้ว เอากระบองกระบี่กระบองทุบไปอยู่อะ
ก็
Let's go.
Let's go let's go bro
ไป
Go baby.
GG GG EM2 เล่นได้ป่ะพี่ โคตรเดือด
สวัสดีทั้ง14คนดูครับ
เศร้าใจเลยเมื่อกี้
คุณเอมาว่ะวันนี้นี่คุณเอมา
EM2 is beta ครับ Broken on Rebirth
ก็ยังคมถึงทุกวันนี้นะครับ
เสียงอะไรอย่างเพราะเลยแต่เยอะ
เพี้ย
ช็อตไหนพี่ช็อต control นะ
โคตรอ่ะ ยังยิงเฟรมเลย
แย่เลย
ช่างไพเราะเสียเหลือเกิน
เฮ้ยกดผ่านไปเลยไอ้เขา